สวัสดีครับ ผม Takoda นะครับ และแล้วเราก็มาอยู่ที่เกม อ่า Saturday Night slam masters นะครับ ถ้าผมพูดผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ และ Saturday Night slam masters นี้เป็นเกมของเครื่องซูเปอร์นะ แต่ผมได้เอามาลงในมือถือแล้วถ้าใครอยากเล่นยังไงก็ลองเข้าไปดูที่ YouTube แล้วก็พิมพ์หาคำว่า Takoda และหาคำว่า Takoda อีกทีข้างในมันจะมีคลิปให้ดูนะครับ แล้วถ้าใครอยากจะช่วยเหลือผมยังไงก็ลองอ่านดูข้างล่างนะครับ เพราะผมเป็นคนพิการนะขอผมปรับเหลือสองดาวแล้วเราก็มาถึงตัวสุดท้ายแล้วนะ จะได้เปลี่ยนตัวสักที
Los Angeles.
เตะเตะเข้าไปอุ้ยโดนโชโดนกระโดด เหมือนเหมือนอะไรโคตรล่ายเหรอ ใช้หัวเหรอ อืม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 ชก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 เตะชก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 เตะเตะเตะไหนเก่งทีแรก <laughs> one two three one two three
You win.
โต
Mexico.
เปิดตัวด้วยสวย สวยครับสวย <laughs> เจอกันหน่อย โอ้ยโคตรลาย อืมกระโดดเข่าลอยแล้วอีก อุ้ยไม่ตายไม่ตายไม่ตายเลย ไม่รู้ไม่ตายเขากดยังไงนะ อืม โคตรไล่กะ ต่อยให้เลือดมันหมดก่อนนะครับ เอา เหยียบอะไรตรงนั้นล่ะคอมมาโด
Mexico.
โคตรไล่กะ โคตรไล่ยาว โดนอีกอะโดนอีกอะ ไอ ไอชุดเขียวนี่ไอหน้าหล่อ โอเค กด One, two, three.
You win.
จะโต จะโต <laughs> ชอบจริงๆเลย
City.
ไฟแล้ว ไฟแล้ว เอา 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 เราจับอยู่ทางนี้ อือหือ โอ้ย โดนข้างหลังนะครับ หาจังหวะไม่ได้นะ ไม่ใช่ว่าผมแบบ หาจังหวะอยู่นะ คือเราวิ่งเราแบบ ยังไงอะ จะทำให้มันล้มอ่ะ โอ้ย เราโดนเอง เราเลือดหมดแล้วด้วยนะ โอ้ เออ โชคดีไป เออ จับ จับ จับเลย one two three เออ ไม่ทัน one two three คือแบบ เกือบแพ้ มันต้องเรียกว่าเจแปน เขาเรียก เอ่อ ชื่อเขตนะครับ ไม่ใช่ชื่อประเทศนะ อืม โดนเข้าแล้วเรา นี่นะโคไลนะ two three โอเค จัดไป One two three
You win. Moscow.
กลับมาแก้มือนะครับ อืมโอ้ยโดนในตัวเล็กอีกแล้วโอ้โดนไม่ตายเลยเตะเตะเตะเข้าไป One two three เสร็จแล้ว One two three
You win.
เหลืออีกประมาณสี่ด่านรวม รวมด่านนี้ด้วยนะครับ
Ten over.
นี่กลับมาแก้มืออีกแล้วโอ้ยผลลายมาโดนสองคนเลย ต่อยเข้าไปต่อยเข้าไป ต่อยเข้าไป ต่อยเข้าไปต่อยเตะเตะเตะต่อยต่อยต่อยเตะ <laughs> อืม อะไรกันเนี่ย โอ้ เลือดเราทำไมเหลือน้อยอ่ะ มันต้องโกงแน่ๆเลย
Hanover.
อืม กระโดดเข่าอีก เมินเมินเมิน เมินก็ต้องโดนเมินก็ต้องโดน หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว โคลาย One two three กดกดกด two three
You win.
จะโต
London.
กลับมาแก้มืออีกแล้ว คนไล่ครับ ลงไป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 โอ้ย เตะดีโถ ยืนดูเฉยเพื่อนโดนอัด ดับบิกไป นี่นะนี่นะ ไม่ยอมอ่ะไม่ยอมอ่ะ โอ้ย Three กดกดกดอีกตัว Yeah two three สวยครับสวย
New York.
เหลือแค่ทีมเดียวนะครับ ถ้ารวมสองทีมก็มีทีมนี้ เราก็ทีมอีกทีมหนึ่งนะครับ ก็จบแล้วเจอกันหน่อยอืมกดไลน์จบ จบ กด one two three จบแล้ว คุณแพ้แน่ คุณต้องโดนตรึบ one two three
You win.
ต่อไปทีมสุดท้ายนะ ใช้เวลาไม่นานครับ สิบแปด นาที ถ้าชนะตานี้ก็น่าจะประมาณ ยี่สิบ นาทีนะครับ ยี่สิบ กว่า ต้องดูกันไปไฟแล้วโดนจับทุ่มเลย อื้อหือโดนเข่า อะตอมบิกเข้าไป โอ้โหมึนเลย อะไรกันเนี่ย มึนอีกอะ เอา พลังหมดแล้วด้วย เอา โอ้ ดู นับพร้อมกันด้วยนะโอ้โห
Calgary.
อะตอมิก อืมพอจะวิ่งเข้าไปแบบ เหมือนเหมือนโค้ดไลน์อะไรอย่างเงี้ย อืม อะไรเนี่ย เออ one two three โอ้ยเจอเราสองคนเออ
You win.
โอเคครับ ถ้าอย่างนั้นยังไง ผมขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดชอบไม่ชอบยังไง ช่วยกดแชร์ กดไลค์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ